คำเตือน ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ใช้สถิติและความน่าจะเป็น การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับเอ่อสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็ เอฟ ซี ที่เขามาติดตามรับชม อ่าหวยสองอ่าอีสานช่อง YouTube อีสานสองพันเก้าพี่น้อง ผมบ่ได้เฮ็ดคลิปมาโดนนานพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดคลิปเป็นเรื่องเป็นราวมาโดนนานเพราะว่า ก็ จักหยังล่ะพี่น้องก็บ่มีโอกาส บ่มีโอกาสบ่มีเวลา อ่าพอสิได้เฮ็ด มื้อนี้ก็มา อ่า ให้พี่น้อง อ่านำแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าพี่น้อง ผู้ใดที่เขามาติดตามรับชม อ่าในงวดที่แล้วพี่น้อง อ่ารัฐบาลไทยเด้อพี่น้องบ่แม่นลาว เป็นรัฐบาลไทยงวดที่แล้ว งวดที่แล้วนี่ก็เข้าเข้าโตกลับพี่น้อง ศูนย์สามมันออกสามศูนย์ อ่าสำหรับงวดที่แล้ว แต่ว่างวดนี้ อ่าผมคำนวณไว้ตา ตาพุ่นน่ะตาหลังเลขออกพุ่นน่ะผมก็สิให้ ในกลุ่มครับ ผมให้ในกลุ่ม เอาไปพิจารณาเอาไปเบิงเอาไปเป็นแนวทาง ตั้งแต่หวยออกแล้วพุ่นน่ะสองสามมือพี่น้อง อ่าแต่ว่าผมให้ไปที่ในกลุ่ม ในกลุ่มไลน์ ช่วงนี้ผมกับบ่ค่อยว่างพี่น้องบ่ค่อยว่าง อ่านานๆสิได้ลงคลิปเทื่อนึงแต่ว่าผมก็ลงประจำแต่ว่าผมบ่ลงแต่หวยเจ้าของคือบ่ได้ อ่าบ่ได้เอาไปลง อ่าของผู้อื่นมาลงลงซ้ำลงซ้อนลง อ่าสิบคลิปยี่สิบคลิปจังสี่คือช่องอื่นเขาพี่น้อง กับผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี ผู้ใดที่เขามาติดตามผมก็สิเห็นอยู่หรอกตัวเลข ที่ผมลงผมก็ลงเฉพาะของเจ้าของเขาก็เข้า บ่เข้าก็คือหลุดเท่านั้นล่ะพี่น้อง เอาไปเป็นแนวทางเลยพี่น้อง อ่าสำหรับตัวเลขเราบ่มีผู้ฮู้ว่ามันสิออกตัวใด อ่าก็ให้นำไปเป็นแนวทาง เสียงก็จักสิดังบ่ดังพี่น้องเพราะว่า อ่าโทรศัพท์ซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วมันมันใส่ไมค์บ่ได้พี่น้อง อ่าไมค์บลูทูธก็บ่บ่ทันมีอุปกรณ์บ่ทันครบอยู่ ก็จักสิดังบ่ดังล่ะเสียง จักสิดังพอปานใด สำหรับตัวเลขพี่น้อง งวดนี้ผมสิเว้าคร่าวๆให้ฟังเดี๋ยวตัวเลขจริงๆนะไปเบิ่ง ถ่ายคลิปเลย ไปเบิ่งถ่ายคลิปเบิ่งคลิปให้มันจบพี่น้องผมสิเว้าคร่าวๆให้ฟังสำหรับตัวเลข อ่าเด่นงวดนี้ งวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดก็คือมื้ออื่นนี่แหละพี่น้อง ก็คือมื้ออื่นก็คือวันที่สามสิบเอ็ดนี่ล่ะเลขออกวันที่สามสิบเอ็ดเดือนนี้สามสิบเอ็ด อ่ากรกฎาคม สองห้าหกห้า อ่าสำหรับเด่น งวดวันที่สามสิบเอ็ด ให้พี่น้องเบิ่งเขาเบิ่งน้ำไปนำเขาก็มีแตหญ้าพี่น้อง อ่าเด่น อ่า คักคักเด้อพี่น้องเด่นคักคักคือศูนย์กับแปด อาจสิ อาจสิบ่คือหมู่พี่น้องหรืออาจสิมีผู้คือผมก็บ่ฮู้เพราะว่าเลขผมเฮ็ดไว้เนี่ยก็ลงในกลุ่มมาตั้งแต่ ตั้งแต่โดนแต่นานแล้ว ก็คือเด่นศูนย์กับแปดที่จับคู่ไว้ตัว ที่มันเด่นคักๆนั่นพี่น้องตัวที่มันเด่นชัดๆนั่น คิดว่าคาดว่าน่าจะเป็นนั่นก็คือ ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ก็สิมี แปดห้าถ้าผมจำบ่ผิดเดี๋ยวจังเบิงเบิงเบิงถ่ายคลิปเบิง ตัวเลขเดี๋ยวผมสิขึ้นให้เบิง กับว่ามีตัวไรแน่ให้พี่น้องเอาไปเป็นแนวทางสำหรับตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเลยพี่น้อง เอาไปเป็นแนวทางบ่มีผู้ฮู้ว่ามันสิออก แต่ว่างวดที่แล้วนี่ก็คือมันออก เป็นตัวกลับ แต่ว่าเป็นตัวกลับก็ถืออยู่พี่น้องเพราะว่า เฮาก็ไปกลับนั่นล่ะเลข มันบ่ได้ปักหลักพี่น้องบ่ได้ปักหลักว่าตัวใดมาหลักหน่วยหลักสิบ ก็คือเล่นไปกลับ เป็นแนวทางรัฐบาลเลยพี่น้อง ก็แล้วแต่พี่น้องสิเอาไปพิจารณา เบิ่งเขาเบิ่งน้ำไปนำพี่น้อง เออเพราะว่าอยู่ทงไห้ทงหน้าเสียงกบเสียงเขียดเสียงเขียดนั่นล่ะฮ้องเป็นสนั่นอยู่ สำหรับคลิปนี้ท้ายคลิปกับฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่พี่น้องไปเบิ่งตัวเลขกัน ไก่พี่น้องสุกๆมันหมานลำลำด้วยๆกันสุขูสุขคนมืออื่นพี่น้อง อ่าสำหรับหวยรัฐบาล ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่พี่น้องไปเบิ่งตัวเลขกันครับพี่น้อง